ทำไมถึงแบบไม่ใช้ท่อหลอดอ่ะเพราะอะไรอะ
เหมือนเป็นตำนานสไตล์ของอาจารย์
ครับ
วิรัตปากน้ำที่ทำไว้ แล้วก็ผมก็มา
อ๋อ
สานต่อ ผมเป็นศิษย์คนสุดท้ายของอาจารย์วิรัตปากน้ำจะเลือกใช้เป็นเสื้อ LS มากกว่า เพราะว่าเสื้อ LS เนี่ย เขาดีไซน์มาให้เผื่อเป็นลูกใหญ่ขึ้น
อ๋อ
ครับอย่างสมมติเราคว้านลูก VR เนี่ยเราสามารถใช้เสื้อ LS คว้านได้เลย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับไม่ต้องตีปอก สามารถใช้เสื้อเดิมๆ
เข้าใจละ
LS คว้านได้เลย ลูก 59
โอเคครับ
แต่ถ้าเป็นเสื้อ Dash เนี่ยมันจะได้แค่ลูก 58 มิล
อื
คือลูก fighter
ม
ถ้าสมัยก่อนผมจะใช้ลูก fighter เสื้อ Dash
ครับ
ก็ได้แค่นี้จะเล็กกว่ากันมิลหนึ่งพอคว้านมาเป็น 59ปุ๊บปอกจะบางความร้อนจะสูงสะสม พอขี่ไปพอเจอความร้อนสะสมปุ๊บลูกติดลูกเบรก
ความเร็วเนี่ยคิดว่าทำได้ไหมฮะสำหรับ GPS ตั้งเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
200 GPS มีแน่นอนครับ อันนี้คืองบ 5,000
วันนี้เราอยู่กับตระกูล Honda ทั้งหลายนะครับนะดูแล้วกัน วันนี้ผมมาบุกอู่หนึ่งนะฮะบุญช่วยประเทศไทยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะฮะวันนี้ก็จะมา พามาดูสาย Honda ล้วนๆนี่ Nova Dash ตรงนี้ แล้วก็เป็นที่เป็นกระแสในตอนนี้นั่นก็คือ LS นี่อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกๆคนมาดู LS แล้วก็ เทคนิคการ modify สำหรับตระกูล Honda 125cc เบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วเดี๋ยวเชิญพบกับเจ้าสำนักหน่อยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้ FC รู้จักนะฮะ
บุญช่วยศรีกิบแก้วครับหรืออีกฉายาหนึ่งก็คือบุญช่วยประเทศไทยครับ
บุญช่วยประเทศไทย
ครับครับ
ก็ได้ยินมานานแล้วนะฮะกับ
ครับเป็นช่างในทีมของนุ่นประเทศไทยครับ
อ๋อ หลักๆเลยใช่ไหมฮะแบบหมายถึงว่าตั้งแต่ยุคนั้นแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตั้งแต่ยุค90กว่าๆ ครับผม
ครับ แล้ววันนี้มีอะไรจะนำเสนอผมฮะที่แบบว่าเรียกมาถึงนี่เลย
ก็ LS ครับกำลังมา
LS
ก็ด้วยความว่า LS มันใช้ งบประมาณในการ modify เนี่ย จับต้องได้สำหรับ น้องๆที่ยังไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่
อ๋อ
ผมก็ step แรกๆผมก็อย่างรถเดิมๆมาขับได้เลยเนี่ยผมก็เริ่มต้นที่
ครับ
2,500
อืม
2,500 นี่คือผม
เบาๆแล้วเนี่ย
แยงเสื้อ
ครับ
ปาดฝาไล่ขบู
ครับ
แล้วก็ ไล่ไฟให้ครับอันนี้คือ step แรก step ต่อไปก็จะเป็น
อื ม
เพิ่มมาก็แล้วแต่ว่าทางลูกค้าจะ
แล้วแต่กำลังแล้วกันผมใช้คำนี้
มีกำลังครับเพราะว่ามันใช้งบไม่เยอะแต่แรงได้ 2,500 เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ4จังหวะ มันแรงกว่าเยอะมาก
อืม อ่ะอ่ะถ้าเป็นสีจังหวะถ้าจะแรงเท่ากันนี่ใช้คิดว่าใช้งบเท่าไหร่
โอ้ก็ต้องมี 8,000
อ๋อหลายเท่าเลยสองสามเท่าเลย
7-8,000 เลยครับ ใช่ครับไอ้ตัวนี้นี่ ใช้เงิน 2,500 นี่วิ่งทะลุ200เลยนะครับไมตัวไมมันนะครับ
ถ้าพูดถึงหน้าไมค์เลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนดีกว่านะฮะ
ครับ
ก็คือหน้าไมค์ยังไงก็ลงอยู่แล้วแตะอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ แต่คือด้วย ความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์เนี่ยก็คือต้องมาให้ผม
อ
ค่อนข้าง 80% ด้วยเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรถเก่าใช่ไหม
ื ม ครับ
พอรถเก่าเสร็จปุ๊บ องค์ประกอบในเครื่องยนต์เนี่ยมันค่อนข้างเก่าไปด้วย
โดยส่วนตัวทางช่างบุญช่วยรู้สึกว่า อ่า ไอ้รถรุ่นเนี้ยถือว่าเป็นการเป็นมัน modify ง่ายไหม
ง่ายสำหรับผมคิดว่าง่ายเพราะว่าด้วย เรามีพื้นฐานในการปรับแต่งรถแข่งมาก่อน
ครับ
แล้วเรามีประสบการณ์มาแล้ว ก็เลยค่อนข้างคิดว่าง่ายมากในการทำในการ modify
อืม
ใช้งบก็ไม่มาก ครับ คือเราไม่ต้องหาครับ คือเราจับวางเลยเรารู้ว่าอะไร ทำแล้วได้อะไรแล้วก็งบเท่าไหร่ผมสามารถ ดีดรายการให้ได้เลย
แล้วจำเป็นต้องลูกใหญ่ไหมหรือว่าลูกเดิมแรงได้ไหมฮะ
ลูกเดิมก็แรงได้ครับก็เนี่ยฮะอย่างคันนี้ก็เป็นลูกเดิมครับ
สำหรับ LS อืม
ก็ ลูกเดิมขบูก็เดิมด้วยครับ
ไม่ได้คาบูใหญ่ด้วย
เนี่ยฮะ ไม่ใช่ขบูใหญ่ครับขบูเดิมฮะตัวนี้ครับก็คันนี้ก็
อ๋อเหรอฮะ
จริงๆก็คือผมเตรียมเครื่องไว้2ตัวก็คือไว้ไปแข่งงานนาดิน
ครับ
ที่กำลังจะจัด วันที่30เนี้ยครับแต่เครื่องประจำตัวรถมันจะเป็นลูกเดิมขบูเดิมมี เสื้อฝานะครับแยงขบูนะครับแล้วก็มีท่อใบหนึ่ง ครับอันนี้คืองบ 5,000
แล้วเรื่องของไฟที่ว่า LS นี่มองไฟมันก็ดีไหม
ไฟถ้าเป็นตัวเก่าก็คือ เป็นกล่องผ่าครับถ้าเป็นตัวใหม่อ่ะ มันจะไม่ต้องผ่าแล้วตัวเนี้ยมันจะเป็นเปิดรอบมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรถ้าเป็นกล่องเดิมนะครับ ครับ
อ๋อนี่ก็คือข้อแตกต่าง
ก็ step แรกคือ ใช้ของเดิมตกแต่งได้หมดเลย ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องไปซื้อกล่องไม่ต้องไป
ครับ
ซื้อขบงขบูซื้ออะไรทั้งหลายแหล่ให้มันสิ้นเปลือง
ก็คือขี่สนุกอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกัน
ใช่รถเดิมๆมาคันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆเลยต้องมีท่อผ่ามาก่อน
อืม อ่ะผมจะถามอยู่ถ้ามูว่าท่อเดิมๆเลยกับท่อที่แบบเดิมผ่ามาแล้วคิดว่ามันแตกต่างกันมากไหมฮะ
แตกต่างครับเพราะว่าเราทำเสื้อสูบได้เยอะกว่า ไอเสียไอดีเราก็สามารถ สร้างความจุให้กับเครื่องยนต์ได้เยอะกว่าแต่พอเป็นท่อเดิมแล้วมันออกไม่ทัน
ครับ อืม
พอออกไม่ทันมันก็ย้อนออกปากคาบู
อ๋อสุดท้ายก็
ครับเหมือนกินเยอะแต่อุจจาระไม่ออก
<laughs> เข้าใจฮะ
ครับ ประมาณนั้นก็เลยท่อผ่ายังไงก็ดีกว่าครับ
อ๋อ
แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้แมทกับ
ครับ
เครื่องยนต์สเปคเครื่องยนต์ของเขาด้วยว่าเขา ลูกเดิมขบูเดิมแค่นี้เราใช้ท่อโล่งมากมันก็วิ่งไม่ได้เหมือนกัน
ครับ แต่นี้รู้สึกว่าใช้ท่อเป็นท่อข้าง
ใช่ครับเป็นท่อข้างครับเป็นท่อ
ทำไมถึงแบบไม่ใช้ท่อลอดอ่ะเพราะอะไรอะ
เป็น เหมือนเป็นตำนานสไตล์ของอาจารย์
ครับ
วิรัตปากน้ำที่ทำไว้แล้วก็ผมก็มา
อ๋อ
สานต่อ ก็คือผมเป็นศิษย์คนสุดท้ายของอาจารย์วิรัตปากน้ำ
ครับ
แล้วก็พอแกเสียชีวิตไปผมก็มาอยู่กับน้านุ่นประเทศไทย
ครับ
ก็เลยได้ทำมาเรื่อย
ซึ่งสมัยก่อนยุคนั้นอาจารย์ของทางช่องบุญช่วยก็อย่างนี้เลยทั้งนั้นเลย
ๆอย่างนี้เลยครับคือแกเป็นต้นตำรับ
อ๋อเหรอฮะ
ท่อข้างเลย
ครับ
ครับ ท่อรีดบางอายุเก่าก็เรียกท่อรีด
โอ้ท่อรีดที่เขาเรียกกัน
สมัยนี้ก็เรียกท่อข้างใช่ครับบางคนก็เรียกท่อไบค์
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ครับมันเป็นยุคครับท่อไบค์น่าจะเป็นยุค
ท่อไบค์เขาเป็นมันเป็นแบรนด์เขาใช่ไหมหรือเปล่า
70 70 ท่อไบค์ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นมันต้นสาย
ผมไม่รู้เหมือนเคยได้ยิน
น่าจะเป็นแบรนด์เขาแล้วก็เรียกติดปากกันมาหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ
ฮะ แต่สำหรับ LS ตอนนี้รู้สึกว่าก็ราคาก็มาเหลือเกินใช่ไหมฮะ
โดด โดด <laughs> ราคาโดดเลยครับ แต่คือ เรื่องการ modify อะไรผมก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องแพงมากครับ มีเท่าไหร่ก็มาคุยกันได้ ครับ
อืมอยู่ที่ความแบบว่าเนาะความพอใจล้วนๆแล้วก็แต่จริงๆก็ไม่ได้ทำแค่
ใช่ครับ
Honda ก็มีหลายค่ายเนาะอย่างที่เห็นบนนั้นคาวาซากิก็
ครับก็คาวาซากิ
รถตลาดก็ต้องมีอยู่แล้ว
ต้องมีต้องทำครับเพราะ
<laughs> แล้วอีกคันหนึ่งนี่ FC เคยชี้เป้ามาว่าอยากให้มาถ่าย105โลคันนี้เหลือเกินเนี่ย
อ๋อครับตอนนี้ก็
รออยู่
ประกอบเครื่องติดเครื่องเรียบร้อยครับรอไปลงสนามลง track อย่างเดียว
ผมก็รออยู่ด้วยอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะฮะ
ได้ครับยินดีครับ
ก็ว่าทรงมันได้เหลือเกินนะครับ
ครับผมอันนี้นายทุนอยู่ที่ประเทศบรูไนครับ
กติกาเอาง่ายๆคือเขาเรียกว่า Open
Open 105 โล
Super Open 105โล
ใช่ครับเครื่องยนต์ไม่ดู ไม่วัด
ผมว่าเลข10ต้นกับ9ต้องมีไม่งั้นแบบอยู่ยากใช่ไหมฮะ
นะฮะใช่ครับสิบต้องมี ต้องมี10 0 10 1หรือไม่ก็เก้าปลายแล้วครับเพราะว่าเขาวิ่งกันยืนเวลานี้แล้ว
ครับ ครับส่วนใหญ่เนาะเดี๋ยว
เราเองก็ยังก็ตั้งเป้าว่าก็จะต้องพัฒนาตัวเองด้วยครับเพราะในสเปคตรงเนี้ย
ครับ
เราเองยังใหม่
อื
ครับแต่ถ้าในสเปคลูกในไม่เกิน61มิลนี่
ม
ไม่เกิน160ซีซีนี่ค่อนข้างมั่นใจ
แสดงว่าถนัด
ถนัด
เอาง่ายคือทำมาก่อน
ทำมาก่อนใช่ครับมีข้อมูลมา
<laughs> ครับ
ก่อนครับ
ลักษณะของไอ้ LS นี่จริงๆมันเป็นรถที่ขับดีไหมครับ ในความคิด
อืม ถ้าเปรียบเทียบกับแดดอะ ผมคิดว่ามันขับดีกว่าแดด
เพราะอะไรฮะ
เพราะตัวด้วยรูปร่างทรงเราตัวใหญ่ด้วยหรือเปล่าแล้วก็ ค่อนข้างมั่นใจกว่าครับ
อ
สมรรถืนะมันค่อนข้างดีกว่าแต่ทั้งที่เครื่องยนต์มันคือใกล้เคียงกันมากต่างกันแค่ข้อเหวี่ยงกับเกียร์แล้วก็
ม
ใบรีด
อ๋อครับ
นอกนั้นก็เหมือนกันหมด ครับ
แต่รู้สึกว่าถ้าเป็นแบบเดิมๆจากโรงงาน LS เขาจะแรงกว่านิดนึง
ใช่ครับรถมันจะไหลครับ
อ
รถมันจะไหลลึกกว่าเพราะว่าเกียร์5เกียร์6อ่ะเขาปรับอัตราทดเกียร์มาให้ยาวเพื่อที่ให้เหมาะกับการแช่รถยาวๆครับ
ืม ครับ อ๋อ
เกียร์5เกียร์6แดดอ่ะจะชิด แต่เกียร์5เกียร์6LS เนี่ยมันจะมีระยะห่างของมัน
ผมเข้าใจแล้ว
ก็ เราเลือกทำเครื่องยนต์ได้2แบบครับคือ1คือทำเป็นรถ power band กว้างกับ power band แคบ
ครับ
power band แคบก็ต้องเป็นเกียร์แดด power band กว้างก็ต้องเป็นเกียร์ LS เพราะว่า เกียร์ LS เกียร์มันห่างถ้า power band แคบปุ๊บมันจะเตะเกียร์ไม่รับ
โอเคฮะ
แต่ถ้า วิ่งได้ ทำเกียร์ LS วิ่งได้คือรถจะขี่ง่ายทุกอย่าง
อืม
อารมณ์ในการขี่ก็สบาย ครับเพราะว่า
ครับ
power band มันกว้างมันขี่ง่าย แต่ถ้าเป็นเกียร์แดดเนี่ยมันจะขี่แบบ เหมือนจะต้องพร้อมจะซิ่งตลอดอ่ะ
อื
มันขี่แล้ว
มเข้าใจแล้ว
มันจะต้องซัดอย่างเดียวต้องอะไรประมาณนี้
มันจะขี่แบบสบายๆแบบ LS ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเขาดีไซน์มา ข้อเหวี่ยงคนละแบบ
อืม
ข้อเหวี่ยงจุดตกของ LS เนี่ยข้อเหวี่ยงมัน จะขนานเลย ตัวจุดตกของมันแต่ของแดดเนี่ยมันจะทิ่มไปข้างหน้าพร้อมที่จะทะยาน ไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่ ด้วยสรีระพอขับขี่แล้วเนี่ย
ครับ
LS จะขี่สบายกว่า
อื
เพราะเขาดีไซน์เริ่มต้นมาจากข้อเหวี่ยงและเกียร์
ม ครับ
ใช่ครับ
เข้าใจแล้วฮะ คำว่าสบายไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องท่านั่งอย่างเดียวอันนี้เรื่องของนิสัยเครื่องยนต์ด้วย
<laughs> ใช่ใช่มันเป็นนิสัยของมัน
ก็คนดูก็ฟังไว้นะครับบางคนก็อาจจะยังไม่ทราบบางคนคิดว่าไส้ในเหมือนกันหมดเลยจริงๆก็ไม่ใช่แตกต่างกันตรงนี้นะฮะเรื่องข้อเหวี่ยงแล้วก็เกียร์นะครับ
ครับ ไม่ใช่ครับ เขาเหวี่ยงเกียร์ เสื้อสูบ
ครับ
ครับผมเขาเหวี่ยงเกียร์เสื้อสูบรีดกล่องไฟ แล้วก็ body นอกนั้นก็เหมือนกันหมด
อืม โอเคฮะ
ครับผม
นี่รู้ลึกนะฮะรู้ลึก
อันนี้ต้อง
<laughs> ต้องลึกนะฮะ
รู้จริงครับรู้จริง
ต้องรู้จริงนะฮะของแบบนี้นะฮะ
ทำรถมาเยอะมากถ้า Dash LS นี่ผมบอกเลยว่า
กี่ปีแล้วพี่ทำมา
ผม ผมทำมาตั้งแต่ปีสอง ถ้าตัวผมเองผมทำมาตั้งแต่ปี 2001อะครับ
โอ้โห
ทำ Dash LS อะปีนี้ก็
ก็
2022
20 ปี21ปี
ใช่ครับ
โอ้โห
ประมาณนั้นครับ แต่จะมีช่วงหนึ่งที่หายไปจากสนามแข่งเพราะว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างครับแต่ว่าปีนี้ก็
ครับ ครับ
ฟอร์มทีมมาแล้วครับ
ก็คือตั้งใจเอา
ตั้ง
Honda LS มาเฉิดฉายก่อน
ใช่ใช่ครับเอาตัวนี้มาเป็น แรงบันดาลใจก่อนว่าเรากลับมาแล้วนะครับก็เป็นทีมนุ่นประเทศไทยเหมือนเดิม
ครับ อื ม ครับ
ครับผม
เพราะว่าจากทางนั้นนุ่นผมก็ได้ไปถ่ายอยู่แต่ตอนนี้เขาก็ทำรถอยู่เหมือนกันแบบว่า
ใช่ จะเน้นเป็นพวกคาวาตอนนี้
อ
ครับแต่ตอืนนี้ก็ขึ้น
ม
LS ด้วยครับ LS รถแข่ง
จริงๆเนี่ย
ก็ขึ้นคนละคัน
ผมว่าตอนนี้ยังไงก็ต้อง LS อย่างน้อยสักเขาเรียกว่าอย่างน้อยช่างแต่ละอู่อย่างน้อยต้องมีไว้สักคันหนึ่งเพื่อ
ยังไงยังไงต้องมีครับ ขอรถ มัน ทำง่ายด้วยแล้วก็ใช้งบไม่เยอะมาก KR เนี่ย
ยังไงฮะ
ถ้าเปรียบเทียบกับ KR เนี่ยคือทำ KR เครื่องตัวหนึ่ง LS น่าจะได้ประมาณ3ตัว
<laughs>
ประมาณนั้นนะครับ
รู้อยู่รู้อยู่ฮะ
ครับ
แต่ผมก็ลืมถามไปในเรื่องของเสื้อสูบไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
มันมีความแตกต่างกับพวกแบบแดดเรือพวกนี้ไหม
ช่อง port ครับแล้วก็ไอตัว การดีไซน์การทิศทางของการวิ่งของ ID ประจุ ID ครับมันค่อนข้างสร้างให้มีแรงม้ามากกว่า
อ
แต่ของ Dash เนี่ยมันจะ
ืม
แคบแต่ของ LS เนี่ยมันจะทำแบบกว้าง
ครับ
เพื่อให้มีแรงม้าได้สูงกว่า Dash
และเรื่องความเหนียวความคงทนก็พอๆกัน
ความเหนียวความคงทนเหมือนกันครับทุกอย่างเหมือนกัน
หรือเปล่า อื
แต่พอเราเริ่มมาเป็น
ม
ลูก oversize ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
จะเลือกใช้เป็นเสื้อ LS มากกว่าเพราะว่าเสื้อ LS เนี่ย
อืม
เขาดีไซน์มาให้เผื่อเป็นลูกใหญ่ขึ้น
อ๋อ
ครับอย่างสมมติเราคว้านลูก VR เนี่ยเราสามารถใช้เสื้อ LS คว้านได้เลย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับไม่ต้องตีปอก
เข้าใจละ
สามารถใช้เสื้อเดิมๆ LS คว้านได้เลย ลูก59
โอเคครับ
แต่ถ้าเป็นเสื้อ Dash เนี่ยมันจะได้แค่ลูก58มิล
อื
คือลูก fighter
ม
ถ้าสมัยก่อนผมจะใช้ลูก fighter เสื้อ Dash
ครับ
ก็ได้แค่นี้จะเล็กกว่ากันมิลหนึ่งพอคว้านมาเป็น59ปุ๊บปอกจะบางความร้อนจะสูงสะสม พอขี่ไปพอเจอความร้อนสะสมปุ๊บลูกติดลูกเบรก
โอเค
ครับ
นี่ก็เป็น เกร็ดความรู้นะครับนี่สังเกตไหมฮะท่านผู้ชมที่ผมถามให้ทุกๆคนเขาได้รู้นะบางคนเขาไม่รู้นะว่าแบบเห็นไหมผมพยายามเจาะไอ้จุดต่างๆนั่นนี่นี่
ครับ
ก็นั่นแหละผมว่าจะได้ความรู้ว่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมกับทาง
บุญช่วยประเทศไทย
บุญช่วยประเทศไทยก็มีเพจด้วย
ครับ เพจบุญช่วยประเทศไทยเลยครับ
ไปติดตามกันด้วยแล้วกันก็นั่นแหละฮะ
ครับผม
ส่วนคันนี้เดี๋ยว มาคืนนี้ไปแอบไปติด GoPro ให้ผมหน่อยดิสักหน่อยนะเนาะผมต้องการมาลงนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ <laughs> ได้ครับได้ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบว่า แต่ท่อนี้ก็น่าจะดังอยู่คิดว่า
ดังอยู่ก็พอเบิ้ลได้นิดหน่อยครับเดี๋ยวปิดประตูบ้านได้
ติดเบาๆก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราไป ใน GoPro ก็ได้
ได้ครับได้ อันนี้ลูกเดิมท่อเดิมนะครับ ลูกในไซส์ช่วงชักเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดอะท่อก็เดิม ลูกในไซส์นะครับก็ เดี๋ยวจะ test GPS ให้ดูนะครับว่าGPS มันวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็น LS ลูกในไซส์แล้วก็ ช่วงชักก็เดิมด้วยทุกอย่างเดิมหมดเลยกล่องก็เดิมหมดเดี๋ยวเรามาดู GPS กันนะครับ
คิดว่าถ้ามองถึงในเรื่องของความเร็วเนี่ยคิดว่าทำได้ไหมครับสำหรับ GPS ตั้งเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ความเร็วของ GPS หมายถึงตัวเครื่องยนต์ตัวลูกเดิมหรือ
ตัวแข่งเลยครับ
ตัวแข่ง ยังไง200 GPS มีแน่นอนครับ
ต้องมี
ถ้าเป็นเครื่องตัวแข่ง
อ๋อ
ใช่ครับใน body นี้ครับ
body แบบนี้เลย
ใช่ครับ200 GPS มีแน่นอน
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
ก็คือที่เขานิยมกันติดเครื่อง Q-Star แล้วกันใช้คำนี้เนาะ Q-Star
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับคิสตา
อ๋อต้องคือต้องทำไม่ได้
ใช่ครับคือไม่ใช่ต้องทำให้ได้ครับมันทำได้อยู่แล้ว
คิดไว้ มันทำได้อยู่แล้ว
ใช่ครับมันทำได้อยู่แล้ว
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจริงๆ OLS แต่เป็นลูก59
ครับ
คาบูเล็กด้วย
ขบูก็ขบู30ขบูเหลี่ยม
อ๋อ
ขบูเหลี่ยม 617 643นี่ครับรหัสตัวนี้ครับก็วิ่งได้ครับ
ก็คือทางช่างบอกว่ามันทำได้แน่นอน
ใช่ครับแต่คือเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่ท่อนล่างก็คือเริ่มตั้งแต่การ modify แข้ง
ครับ
modify อัตราทดเกียร์ modify คลัตช์ modify เสื้อ
ครับ
ฝาแล้วก็ช่องรีดขบู
อือหือ
ท่อกล่องไฟก็คือถ้าเซตนี้ครบคือ200 GPS มีแน่นอน
อื
200 200บวกด้วยครับ
ม ก็อย่างที่ผมมาถ่ายให้ทุกๆคนวันนี้ดูนะก็นั่นแหละหวังว่าจะได้ความรู้กับ Honda LS 125 รุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเลยแล้วกันครับ
ครับ ครับ
สตาร์ทเลยนะ
อ๋อสัตว์
<laughs> จัดเลยครับ อันนี้ใส่คันสตาร์ท
ปิดประตูหน่อย ลูก ใช่ครับตัวนี้เป็นเครื่องลูกเดิมไว้ขี่ออกทริปออกอะไรฮะก็แต่เวลาวันไปแข่งก็คือเครื่องตัวหนึ่ง
ครับ อืม มีปลาย
ใช่ครับ
โอเคฮะ อันนี้คือลูกเดิม
ลูกเดิมขบูเดิมเลยครับ
โอ้โห ลูกเดิมเสียง
ลูกเดิม
ขอฟังเดินเบาหน่อยฮะ
ครับ ครับ
เฮ้ยเสียงเพราะนะท่านผู้ชม
คาบูเดิมเลยครับ
คาบูเดิมลูกเดิมแต่เป็นน้ำมันนี่เป็นอะไรฮะ
95ธรรมดาใช่ครับ
95ผมก็ว่าแล้วกลิ่นมันไม่ใช่
ครับ
อ๋อเป็น95ธรรมดาด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวดับเครื่องเลยก็ได้ครับ
ตัวนี้ ทำไมมันเองก็วิ่งอยู่ประมาณ200นิดๆครับ
ก็คือไม่ยังไงก็
ใช่ครับไมค์ตัวมันนะครับ
ไม่ได้ใช้ตอนนี้ใน
ครับแต่ผมจับไอตัว
มันเกินอยู่แล้ว
Q Star ไอ Q Star ก็อยู่ประมาณ180กว่าๆครับ
โอ้ นี่คือลูกเดิมนะ
ลูกเดิมครับใช่
เฮ้ยอุ้ยแล้วเป็นน้ำมันปั๊มด้วย
ถ้าเป็นน้ำมันปั๊มก็ขี่
โอ้โหแล้วถ้าเป็นสเต็ป
แต่ขบูนี่แบบว่า ไม่มีที่จะล้วงนะ <laughs> ปะกาวแล้วปะอีกใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
<laughs> เดิมเลยครับขบูเดิมบีบเดิม
สรุป ก็คือเดี๋ยว เอาไปขี่ผมดูหน่อยแล้วกันว่า
ได้ครับ
ทางช่างบอกเมื่อกี้108เลยเหรอฮะ
Q Star ไอ GPS นะครับ
GPS 108เลยเหรอโอ้ยไม่ธรรมดานะแรงนะครับท่านผู้ชมในพิกัดแค่125
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยแสดงว่าเขาใส่ลูกเล่นลงไปนะเนี่ย
ลูก ตัวนี้เป็นลูกไซร้อยครับ
ไซร้อย
ใช่ครับลูกในไซส์ลูกเดิมนะครับแต่ว่าลูกอยู่ในไซส์
เอาเรื่องนะผมบอกเลยนะว่าสำหรับ CC ประมาณนี้เอาเรื่องเลยนะครับ
มันทำง่าย หรือว่าเป็นเพราะเรามีข้อมูลอยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่
ผมว่าน่าจะนั่นแหละฮะประสบการณ์ล้วนๆครับผมใช้คำนี้นะครับ
ครับ ครับเพราะทุกอย่างก็ของเดิมหมดนะครับไม่มีอะไร
ก็ ไม่ธรรมดาจริงๆก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับทางช่างบุญช่วยประเทศไทยนะครับก็นั่นแหละ
ครับผม
สนใจไงก็ทักเขาได้
ได้ครับทักมาทางเพจแหละครับง่ายดีเพราะว่า
ใช่ฮะ
จะได้มีคนช่วยตอบ <laughs> ครับ
<laughs> ได้ครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับความรู้ที่ให้กับทางช่องผมแล้วก็ท่านผู้ชมนะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไม่มากก็น้อยสำหรับ ฮอนด้า LS 125 คันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ